ขนมน้ำแตงโมขนมแสนโบราณอร่อยยาวนาน แต่เด็กสมัยนี้แทบไม่รู้จักเพราะเป็นความโบราณ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรากลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มวัยกลางคน กลุ่มวัยรุ่นบางส่วนที่ชอบทานขนมโบราณ ขนมข้าวเต๋น ขนมเจ้าปัญหา ปัญหายังไงไปดูกันเลย ข้าวเต๋นน้ำแตงโมนะคะ ปัญหาแรกของเราก็คือด้านแพ็กเกจที่ทำให้ขนมแตกเป็นผุยผง ปัญหาที่สองก็คือขนมโรยหน้าแทบจะไม่มี เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ที่ถนอมสินค้ามากขึ้น ขนมโค้งรูปร่างน่ารับประทาน แพ็กเกจสวยน่าซื้อ เพิ่มปริมาณน้ำแตงโมโรยหน้าให้มีสัดส่วนที่เหมาะสม และโรยหน้าเพิ่มด้วยธัญพืชที่ดีต่อสุขภาพ ทำข้าวเต๋นรสชาติใหม่ๆหลากหลาย สีสันด้วยสีธรรมชาติ หรือนำข้าวชนิดอื่นมาทำ เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นต้น